คาดว่าจะปิดแล้ว
เนาะมันต้องได้ปิดหน้ายางนะคะ อยู่นี่เพราะว่ามันเป็นดินร่วนปนทรายมันไม่เก็บน้ำนะคะ ทางวลิตเฮาเนาะนี่ โอ้ยเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อ๋อพี่ดุยก็มาด้วย นี่ ไม่รู้มองเป็นเลขไหมนะคะ ก็ไม่เหมือนหรอก สูงมากนะคะ แล้วนั่นหรือนะใช่ไม่รู้กรีดยังไง
แม่
<laughs> สูงสูงวะ
สูงเอาไม้สาวต่อ
โอ้นะคะคุณนะ
กรีดลงมา
จับดูเป็นยังไง นิ่มๆหรออุ้ยแข็งนะ มันแข็งๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะเอเสียงหลายค่ะคลิปนี้นะคะน้องซุนมากับน้านานอีกแล
จ้าสวัสดี้จ้า
ว หลายคนอาจจะคิดถึงพี่จอยนะคะ ก็ดูคุณแม่ไปก่อน
แม่น้องแม่นไปก่อน
ดูแม่พี่จอยไปก่อนนะคะคลิปนี้นี่มันเข้าสู่ปีใหม่แล้วเนาะแล้วก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วเลยพา FC มาอัปเดตสวนยางของเราแล้วก็โคกหนองนาของเราว่าเป็นอะไรแน่แล้วนะคะ
แม่น
ตั้งแต่ทางเข้าเลยไปดูกันเลยค่ะทุกคนนี่คลิปนี้นะครับย่างเข้ามานี่เราก็จะเห็นเลย ไฟโซลาร์เซลล์ของเรา ย่ำกลางคืน แจ้งมาสั่นเนาะ
แม่นแม่น
จะแจ้งอยู่แต่ว่าเราอาจจะเอ็ดแบบว่า อีกอยู่นานเนาะอีกกี่เสาจังจะแบบเป็นระยะ3หมอ
เอาอีกเสาหนึงตรงกลาง แม่
รู้สึกว่าอีกประมาณ 3ตรงนั้นอีกประมาณ 3เดี๋ยวต้องหาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะส่วน
เนี่ย สี่สาม แม่น
อย่างของเราก็เริ่มจากใบเริ่มเป็น
เริ่ม แม่นไหม
สีส้มๆแล้วนะคะส้มๆแดงๆ ไปแล้ว นะคะเดินมาเลาะเบิ่งน้ำกัน โอ้ยจุยกะอยากเดินผ่านกล้อง <laughs> จุยก็ได้ กรีดยางล่าสุดวันไหนอะนัน
ฉีดยาวันที่28 28คนงานมึงตั้งแต่28นี่
อ๋อ
ทำจะได้เท่านี้เนี่ย ก็พักยาว
แล้วก็กรีดน่าจะเริ่มกรีดเดือนนี้
เดือนนี้น่าจะเริ่มดีเดือนนี้
ไป เราเบิ่งกันต่อมันก็ยังกรีดได้อยู่นะนั่นเนาะ
อายุ ประมาณ สิ้นเดือนมกรา คาดว่าจะปิดแล้ว
เนาะมันต้องได้ปิดหน้ายางนะคะ อยู่นี่เพราะว่ามันเป็นดินร่วนปนทรายมันไม่เก็บน้ำนะคะ ทางวลิตเฮาเนาะถ้าเป็นทางจากบ้านนู้นนี่เป็นดินเหนียวมันจะคนเขาจะบ่ค่อยพักเลยบางส่วนนะนั่นแถวบ้านน้องนุ่นนะอยู่คำตะการนะมีคนไม่พักเพราะว่ามันก็
บ่
ยังกรีดได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดถ้าบอกพักนี่มันจะเป็นอะไรไหมนะ
มันเป็นหยังแต่ว่ามันจะได้น้อย เท่ากับ จากน้ำยางครึ่งถ้วยมันบอกมันก็สิเหลือ ประมาณนี้
อ๋อมันได้น้อย
มันก็เสียหน้ายางหน้ายางเขาก็ลงไปเรื่อยๆถ้าพักมันก็ มีชิดที่ว่า
มันก็ขึ้นมาใหม่เนาะ
ให้เวลาพักผ่อนมันเพราะเขาก็กรีดบัดปีแล้ว
อ๋อนี่มันขึ้นมาแบบนี้เนาะเนี่ยขึ้นมาใหม่ค่ะ
ขึ้นมาถ้าพักแค่2 เดือน
เนื้อแข็งเนื้อไม้มันขึ้นมาใหม่
ถ้าพักแค่ 2
เนื้อไม้มันขึ้นมาใหม่หอยที่เราเคยกรีดแต่เก่าเนาะนี่
แม่นแล้วเขาก็ปีหน้าปีเฮือเขากับมันมากรีดทับก็ได้นี่
เป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นรอยหมดเลยนี่
มากรีดทับ แม่น
อันนั้นก็รอยใหม่ สูงมากนะคะแล้วนั่นหรือนะใช้ไม่รู้กรีดยังไง
แม่น
<laughs> สูงสูงว่ะ
สูงเอาไม้สาวต่อ
โอ้นะคะคุณนะ
กรีดลงมา
สูงมากนะคะ เพราะมันเพิ่งไตให้มันเป็นเนื้อไม้ขึ้นมาแทนก่อนเนาะจังอันนั้นเนาะก่อนอันนั้น
ต้นที่มันออกลายก็เป็นแบบนี้ ต้นที่มันออกเยอะนะ
ได้แล้วถ้วยหนึ่งแล้วก็อันนี้มัน
ได้แล้วถ้วยนึงเขากะมันมีหลายถ้วยเขาก็เอาถ้วยใหม่ออกมา วางไว้
สูงมากนะคะงงมาก
ต้นนี้นะ ได้อนาคตนะ
ต้นนี้นี่เอ็น
เอ็นเพราะว่ายามันถึงสายไฟ
น่าจะล้ม
ก็ตัดออก จุดนี้แหละที่ว่าสิใส่ไฟโซลาร์เซลล์นะจุดนี้จุดนี้จุดนึง
แต่ว่ากรีดแบบ อะไรนะ
แม่น
เสลียวป้านคือ
สายตาพ่มเอียงตัวนี้นะเพราะว่าเราเขากรีด
แม้มันเอียงนะคะถ้าเราทำสั้นๆนี่ได้ไหม
มันเอียง จะได้อยู่แต่ว่าหน้ายางมันมาทางนี้ได้เราทางนี้
อ๋อ มัน
กว้างเท่าไหร่ยิ่งเยอะน้ำยางนะนุ่น
เอาบ่
แม่น
มันก็บ่ย้อยลงตรงนี้มันบ่
งออยู่เขากับพยายาม เนี่ยเขาก็เอามือแตะลงมา
อ๋อให้มันไหลมาทำทางนี่เนาะโอ้มีเทคนิคดิ
แม่น มันคือเป็นน้ำเด้เขาก็ค่อยซึมมาให้ตรงร่องนี่นะ
เนาะที่ว่าเพราะว่ากรีดมันน่าจะไหลแบบนี้มานะมันลองเธอมันงงเห็น
บอ พยายาม เราก็ดึงลงมาลงมาลงมานี่แล้วก็วางตรงนี้
อ๋อ ยากอยู่เหมือนกันนะคะต้องมีเทคนิคเนาะ
ไอ้ต้นนี้วางสอง อันเพราะว่าเราจะตัดทิ้งแล้วจะได้ต้นยาง
อ๋อ แมนอยู่เสียดาย
ต้นยางถ้าห้าบดไส้เขากลับไปเห็ด ไปรูปเป็นอย่างอื่น
แมนเอ็ดเป็นไม้
เป็นไม้นะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันแข็งเด้อ
อาจจะเขียนไปว่าของนาสีนุ่นข้างหน้าก็ได้เนาะอาจจะเป็นจากไม้ต้นนี้เพราะว่า
แม่น
มัน
แข็ง
น่าจะ สายไฟอะค่ะมันจะเกี่ยวนะคะดู FC หันไปดูนะคะมันถ้าเกิดมันล้มเนาะมัน
กระทับ
โดนแล้วมันเอ็นนี่เนาะนั่นเนาะหลายปีแล้ว
ขาดมันเอ็นแม่นอยู่ หลายปีละ
เพราะฉะนี้ทับนี่ก็แย่แล้วนะคะเป็นแย่เลย ข้างบนเนี่ยค่ะมันเป็นแบบนี้ <laughs> เหมือนแบบเป็นห่วงเวลาน้ำแข็งยุดไว้ <laughs> ก็จะเป็นน้ำแข็ง
แข็งตัว
อันนี้คือกรีดตั้งแต่ถึงมาเนาะป๊าดเบิ่ง นชาติบอกอันนี้กรีดแม่นบอก
ไม่ใช่
โอ้นะคะ
ต้นสูงนะชาขีดต้นต่ำนะนางขีด
โหดมาก วันนั้นเป็นสาวกับโอ้พอดีป้าเป็นตะเมอยน้องกรีดอย่าง
เมื่อยเมื่อยเมื่อยเด้อบ่ได้
ใช่ไหมนัน
โอเค แล้วก็ยังดี
วันนี้ได้ครึ่งหนึ่ง
นะคะคือ ปีใหม่มาแล้วก็จะมีเงินค้างไว้อยู่ในกระเป๋านี่ไงคือตัวนี้
อ๋อ โอ้แมนดีเนาะ
แม่น
ดีกว่าถึกเลขได้อันนี้เนาะ
เพราะว่าเขาสร้างเป็นกิโลเนาะ
แมน
อัน
อันนี้ก็สูง
น้อยอันใหญ่เขาก็ขายได้เขารับอยู่เพราะว่าเราช่างเป็นกิโล
แม้ว่าน้อยว่าหลายเฮาก็
อันนี้ก็ประมาณ 2-3 ขีดแล้วนี่
ถ้าเต็มกระโปรงนี่คือกิโลหนึ่งเนาะ
แผ่นนี้ กิโลแล้วนี่คิดไปเลยถ้าเต็มกระโปะนี่นั่น ราคาเท่าใดเขาก็ได้สำนั้น บวกกัน
แต่ว่าสูงมากนะคะ
สูง
แล้วเดี๋ยวจะมีสคริปต์อยู่เดี๋ยวให้นะคะกรีดยางสูงๆแบบนี้ว่าจะเป็นอะไร แต่ก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นดีมันสูงมาก <laughs> นะคะ แล้วก็ ส่วนนี้กับหญ้าอันนี้หญ้าดอกสิวเป็นมั้งใช่ไหมไม่ใช่เนาะอันนี้หญ้าอย่าง
โบ หญ้าเขาเรียกอะไรหญ้าอย่างวะ คนอย่างวะ
หญ้าอะไรดอกหญ้าในป่าปูนนะคะ <laughs> ที่มันในป่าอะไร ส่วนกบของเรานี้คือตอนนี้มันหมดยามแล้วมัน
ไม่กินเหยื่อแล้ว
แม่น้องไม่ออกมาไม่กินเหยื่อแล้วนะคะ
ไม่อยู่ในเบ้าแล้วนะ
เพราะว่าน้องแบบเหมือนเขาเบาจำศีลแล้วเนาะ
เอ๊ะมัน
โซลาร์เซลล์อีกอันหนึ่งของเรานะคะ อยู่ไกล สายไฟเลย แต่มันก็บ่ได้เป็นอย่างเนาะ
ไม่เป็นหยัง
แต่ว่าอันนี้มันจะชาร์จไฟ ยากอยู่เพราะว่ามันแดด
มันมีร่ม
ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เพราะว่าแดดมันสิมาสิแต่พัดมีต้นอันนี้บังใบไม้ตรงเนี้ยบัง แล้วเราก็มีดอกพุดด้วยนะคะอยู่ตรงนี้ปลูกไว้แต่โดนละเอาไว้แบบเก็บ
ปลูกไว้
ไหว้พระเนาะค่ะแล้วก็ มากระถินเท่าน่าจะบอกโป่งบ่นั้นที่เราปลูกครั้งก่อนเอาโป่งอยู่บ่
นี่เด้นะ ดิ
ไหนอันนี้นะ โอ้ย ก็เป็นแต่อีต้น
ปลูกอยู่แล้ว
<laughs> ไม่แต่รอดอยู่บ่รอดหรอบ่นี้เท่านี้แต่มันก็ทนแดดทนฝนเขาเห็นนำถนนน่ะหลายแดด
รอแล้ว เราก็ได้นะ แม่นเด้อ
กระถินแบบนี้นะ
ปลูกตามอันนี้มัน
ปลูกตามอันนี้มันไปเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกอันนี้คืออินทผลัมที่ลง ซ้ำไว้ แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราอันนี้ทดลองปลูกเนาะอีพอแบบทดลองเบิ่ง ไม่รู้ว่าจะรอดบ่ แถวนี้ต้นก็เดินพวกต้นไม้ อันนี้ต้นอย่างนานๆอันนี้อ่ะ
ชะอมเด้คะ
อ๋อผักคะหรือว่าชะอมหรือว่าผักเน่าเนาะ ทางบ้านเขาเอิ้นผักเน่าอีแม็กเอิ้นผักเน่า แต่คุณตาจะบอกว่าอย่าเอิ้นว่าผักเน่ามันบ่เป็นตาแซ่บภาษาเนี่ยเอิ้นว่าชะอม นะคุณตาเคยบอกไว้ โอ้เขาก็เด็ดแบบนี้ไปทำเลยกินเลยหมอ
มันจะเริ่ม มันยังบ่ได้ปรุงนี่ตัดอยู่
โอ้ยังมาโป้ง
ยังบ่ปรุงถ้ามันปรุงก็จะเป็นเริ่มแล้วนี่
อ๋อ มีตั้ง
มาตัด
ฟ้าหลายต้นปะนี้ติ
ก็กินทันนี่นะ3-4ต้นน่ะ
ปาดเยอะ
กำ
ผักอีเลิศกระลายนะคะอันนี้คือข่าบ่
อันต้นนี้คืองามแท้นี่โอ้
นั่นอันนี้ข่าบ่
นี่ข่าต้นข่า
อันนี้ต้นข่านะคะ เพื่อในอนาคตเราจะทำแบบว่าแจ่วบองมันต้องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วยเนาะ
แม่น
เนื้อใบมะกรูดนี่แหละ
นี่เลย
น่าจะปลูก ไว้ตลอดแต่ไม่รู้ติดไหมอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะคะผู้ใดหูบ่ว่าต้นอย่าง นี่เป็นใบแบบนี้ โคกเราแจนนี้แล้วก็ ต้นโมกบ่นะ
ไอ้นั่นน่ะมันอยู่ คือก็พึ่งนิ่มตัวนี้มันอยู่
อ๋อเนรอ
มันหลุดแล้วก็มันจะนี่นี่นู่นนี่ มันหลุดมันก็จะเป็นตัวนี้นี่เห็นบ่
อ๋อ ไหน
มันออกมาจากนี่เห็นดินี่
หลุดแล้วมันบ่อนี้นะแล้วเก็บไว้ทำอะไรได้บ้างไม่ได้
เก็บไว้ดูเฉยๆ
เอาไว้ดูเฉยๆ จับดูเป็นยังไงนิ่มๆหรออุ้ยแข็งนะ มันแข็งๆค่ะทุกคน ตอนนี้มันยังมีตัวอยู่ป่ะคะนั่น
บอกแล้วมันง่ายเร็วสงสัยมันสงสัยมันได้กลิ่นควันไฟอยู่นี่
ไหนเดี๋ยวไปดู อ๋อ
นาชาติเอ็นซุมกองไฟอยู่นี่มันได้กลิ่นมันก็ได้ง่ายหนีนี่
นะคะดู
ก็มาอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงล้อโอ้ยมันเห็นมันมีอีกแล้วนั่น ได้อีกล้ออันนี้ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเราจะลงไปเก็บ นี่ โอ้ยเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อ๋อพี่ดุยก็มาด้วยนี่ ไม่รู้มองเป็นเลขไหมนะคะก็ไม่เหมือนหรอกเนาะผู้ใดเห็นเป็นเลขอยู่ <laughs> บอกหน่อยเด้อ ไปขึ้นไปค่ะอันนี้นันว่าเก็บไว้ดูเล่นนะคะว่ามันสวยดีนันบอกนะคะนี่
เรื่องเลยมั้ง
เป็นประมาณนี้ โมมันไม่มีน้ำผึ้งน้ำอะไรเนาะมันเป็นตัวอะไรนั่นเป็นตัวอย่างเกาะ
มันเป็นเลขได้กัน
ใช่ไหมเป็นเลขไหมนะเอา <laughs> เดี๋ยวต้องให้นันเบิ่ง
60บ่63 60ออกไปได้เด้
เฮ้ยนะคะ
นี่เด้
ไม่รู้ว่าเหมือนไหมแล้วแต่คนมองเนาะ มาเก็บไว้เฉยๆเอาไว้ดูเล่นนะคะ
ตัวโต จะได้ตัวนิ่มตัวโตมันจะได้โตเงินต่อทองเก็บไว้
อ๋อตัวต่อเนาะสรุปว่าเป็นตัวต่อเนาะ พึ่งนะอันนี้กองฟางของเรานี่ในอนาคตน่าจะทำอะไรไหมหรือว่าเอาไว้แบบนี้
ว่าละปลูกเห็ดเฟือง
อ๋อ เป็นจังไหนได้เนาะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็พาเราตั้งแต่ทางเข้ามาจนถึงแบบกองเฟืองของเรากองเฟืองเรานี่ก็จะปลูกเห็ดเนาะในอนาคตอาจจะเห็ดเฟียงเห็ดเฟียงนะเห็ดเฟืองนั่นเอิ้นมาอย่างเห็ดฟาง
เห็ดเฟืองเห็ดฟางก็ได้
นั่น เห็ดฟางเดี๋ยวเห็ดเฟืองเนาะ ก็โซลาร์เซลล์เราก็เดี๋ยวอาจจะมีอีกอยู่ตรงทางเราจะได้แจ้งๆยามกลางคืนนะคะ ก็เดี๋ยวให้ FC รอติดตามเรื่อยๆเนาะโอเคค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด Subscribe พร้อมเนาะถ้าผู้ใดเห็นเลขในตัวนิ้มที่ในตัวนิ้มในห้างนิ้มกันบอกเลยด้วยว่าเห็นตัวอย่างนะคะน้องนุชเบิ่งบ่ออกเข้าใจว่ามันคือตัวอย่างอะนะบ่ค่อยแน่ใจ เรื่องถ้าเห็นเป็นเลขเมื่อใดเราแบบ เราชอบตัวเลขนะนั่นเนาะ
แมน
ศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ เว้าหยอกเว้าหยอกนะคะ ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ถูกหวยทุกงวดเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ FC เสมอค่ะ ก็รอติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย ไปแล้ว